เรื่องของรัสเซียยูเครนในมุมของการ sanction หรือแม้แต่ในเรื่องของการลงโทษนะคะในฐานที่ไปใช้กำลังทหารกับยูเครนล่าสุดนะคะที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือว่า UNGA ค่ะลงมติด้วยเสียงส่วนใหญ่นะคะสนับสนุนให้ถอดถอนรัสเซียจากการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนนะคะและจะมีผลทันทีในวันนี้ 8 เมษายนเป็นต้นไปทำให้รัสเซียกลายเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรายแรกเลยค่ะที่ถูกขับออกนะคะโดยแถลงการของ UN ระบุนะคะว่าสาเหตุสำคัญของการตัดสินใจครั้งนี้มีขึ้นเพื่อตอบโต้ต่อการที่รัฐบาลรัสเซียภายใต้การนำของวลาดิเมียร์ปูตินนั้นส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนและสังหารพลเรือนชาวยูเครนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยสมาชิก UNGA จำนวน 93 ประเทศจากทั้งหมด 193 ประเทศนั้นลงมติเห็นชอบต่อยติดังกล่าวนะคะส่วน 24 ประเทศลงมติไม่เห็นชอบและอีก 58 ประเทศงดออกเสียงรวมถึงมี อีก 18 ประเทศที่ไม่เข้าร่วมในการลงมติในครั้งนี้ด้วยซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐออกมาทันทีนะคะแล้วก็แสดงความชื่นชมในการตัดสินใจของทาง UN และระบุในแถลงการว่าเป็นการตัดสินใจที่มีความหมายอย่างมากส่งผลให้รัสเซียตระหนักถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตนเองที่ทำให้ประชาคมโลกต้องหันหลังให้รัสเซียและย้ำว่าคำพูดของรัสเซียเป็นเพียงคำลวงสิ่งที่น่าเชื่อถือก็คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครนค่ะขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจของที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือว่าทาง UNGA ในครั้งนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของรัสเซียยังออกมาระบุด้วยนะคะว่าการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะแรงจูงใจทางการเมืองเป็นหลักแล้วก็รัสเซียเองนะคะจะยุติกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน ขณะที่เดมิทรี เพสคอฟนะคะโฆษกทำเนียบของเครมลินยืนกรานค่ะว่ารัสเซียเนี่ยจะเดินหน้าปกป้องผลประโยชน์ของประเทศในทุกวิถีทาง ตัดภาพมาที่ยูเครนกันบ้างนะคะโดยดมิโทร คูเลบาซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนค่ะได้ออกมาแสดงความขอบคุณนะคะแล้วก็ยินดีต่อมติของสหประชาชาติที่ตัดสินใจถอดถอนรัสเซียออกจากการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนเพราะว่าอาชญากรสงครามไม่ควรมีพื้นที่ในหน่วยงานของ UN ที่มีเป้าหมายหลักเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนค่ะ และก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะทางอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติก็ออกมาเรียกร้องค่ะให้มีการสืบสวนอย่างอิสระนะคะเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในยูเครนค่ะซึ่งล่าสุดได้รับเสียงสนับสนุนนะคะจากประเทศกลุ่มเศรษฐกิจชั้นนำ7ประเทศหรือว่า G7 รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่ม G7 เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมีการประชุมผ่าน video conference ไปก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานอกเหนือจากนี้เองนะคะเว็บไซต์อัลจาซีราค่ะได้อ้างคำของเจเน็ตเยเลนนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐค่ะบอกว่าล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนเองนะคะอยากให้รัสเซียเนี่ยถูกขับออกจากกลุ่ม G20 แล้วก็มีแผนคว่ำบาตรการประชุม G20 ด้วยซึ่งถ้ามีรัสเซียไปเข้าร่วมที่อินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะรวมถึงจะมีการประชุมทางการเงินในเดือนกรกฎาคมถ้ารัสเซียเข้าร่วมสหรัฐบอกว่าจะคว่ำบาตรการประชุม G20 ด้วยนะคะซึ่งคำกล่าวของเจเน็ตเยเลนในครั้งนี้มีขึ้นระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการด้านการบริหารการเงินของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐค่ะโดยเยเลนกล่าวนะคะว่าการที่รัสเซียรุกรานยูเครนแล้วก็สังหารพลเรือนในเมืองบูชาถือเป็นเรื่องที่น่าตำหนิและเป็นการดูหมิ่นระเบียบโลกที่ยึดตามกติกาอย่างไม่อาจยอมรับได้และยังส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงของยูเครนและประเทศอื่นๆด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเจเน็ตเยเลนยังใช้โอกาสนี้สนับสนุนผู้นำสหรัฐซึ่งก็หมายรวมถึงการที่แจ้งกับเพื่อนร่วมงานในอินโดนีเซียว่าสหรัฐจะไม่เข้าร่วมการประชุมใดๆกับกลุ่ม G20 เลยถ้ารัสเซียเข้าร่วมด้วยจำกันได้ไหมคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะว่าวลาดิเมียร์ปูตินจะไปเข้าร่วมการประชุม G20 ที่กำลังจะจัดขึ้นในครึ่งหลังของปีนี้ที่อินโดนีเซียนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามรายงานระบุนะคะว่าฝ่ายบริหารของทางสหรัฐเนี่ยนะคะต้องการตัดรัสเซียออกจากการมีส่วนร่วมในสถาบันระหว่างประเทศที่สำคัญค่ะแต่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าก็ต้องจับตากันว่าจะสามารถขับออกได้จากหน่วยงานไหนบ้างแต่หน่วยงานหนึ่งที่ไม่น่าทำได้เลยก็คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะเนื่องจากขัดกับกฎระเบียบของทาง IMF นั่นเองนะคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะล่าสุดนะคะทางด้านวุฒิสภาของสหรัฐลงมติเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยแล้วเพื่อรับรองให้สหรัฐระงับความสัมพันธ์ทางการค้าแบบปกติทั่วไปกับรัสเซียนะคะซึ่งก็เปิดทางให้บรรดาชาติตะวันตกเนี่ยสามารถขึ้นภาษีสินค้าของรัสเซียได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีคำสั่งนะคะเตรียมแบนการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียด้วยนะคะซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะคะก็ถือว่าผ่านขั้นตอนแรกไปเรียบร้อยก็คือทางวุฒิสภานะคะก็ต้องถูกส่งกลับไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาครั้งหนึ่งซึ่งถ้าทางสสเนี่ยเห็นชอบนะคะก็จะส่งให้ไบเดนลงนามแล้วก็รับรองใช้เป็นกฎหมายต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บรรดาสหรัฐกับซีกโลกตะวันตกพยายามทำเพื่อลงโทษรัสเซียกรณีเข้ามารุกรานยูเครนนั่นเองค่ะพิวิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ